โอ้ตู้กับเปิดควันกับบอกออกเกี้ยงน่ะ โอ้ มาได้หน้าใหม่มาได้รู้ดิ
ควันนักแต่นักว่ะฮะ
ของแต้วะ
หอมขนาดเนาะ
ไม่หมกอีละหมกหม้อแล้วครับ โอ้เลิกงามยามดีแล้วครับเปิดฝา
สวัสดีเชฟเป็ดครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เชฟเป็ดทำอย่างนี้ฮะ
วันนี้ว่าจะ อบกบนี่นะ
อบกบ
ครับ
เกิดยังไงเนี่ยอบกบนี่
อะไรเงี้ยครับพี่
เนี่ยทาน
เดี๋ยวก่อนเขาจะเผามันก่อนสักครั้งก่อน
อ๋อต้องเผาก็นี่กบ
อืมเผาก่อน
บ่เผานี่คือ บ่ได้บ่ล้ำมันไหล
หลาย หลาย
น่ากลัว
อืมบางคนเปิ่นก็บอกกล้ากินนะ
อ๋อ
หลายบ้านเขาคนเผาก่อน
นี่เขาจะดังไฟเลยเนาะดังไฟแล้วก็เผาเนาะ
อืม
โอ้ แล้วนักเหรอ ควันนักแต่นักว่ะฮะ
ของแต้วะ พอละเขาจะได้ใจหลายใช้นะเขาจะถ้าเผามันบ่ได้ จะล้อมเป็นทานกันสักคำก่อนเนาะ
ครับผม อันนี้กบนะครับสองตัวเนาะประมาณ ครึ่งโลได้กะ
ได้ถึงอยู่
หกสิบห้าบาทสองตัวนี้ เดี๋ยวจะหน้าตาเมนูจะจะออกมาเป็นแบบไหนเนาะ เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับผมเดี๋ยวนี้รอ เชฟเป็ด
ตามที่ค่ากันได้วะ
ตามพิฆาตกะ
อืม
ตามพิฆาตกันได้
นี่ครับมันก็แบบ ผมก็ พริก หอมขาว จะไคร้ อันนี้หาผักจีครับ กะปิขมิ้น รสดีแล้วก็ น้ำมะกรูด ไม่ครับ
มีอะเนาะ
เอาละ
อันนี้คำนวณแล้วนะว่ามันบ่เผ็ดหรือไม่เนาะ
อืมบ่เผ็ดบ่เผ็ด แต่หมกหมกหมอละน่าจะหมกหมอละ
กบนี่แป้พี่ก่อน
โอ้บุแป้พริก บ่หลายเลยนะพริกนะใช่จับพอดีอยู่ เดี๋ยวเราก็ใส่ไป
โอ้ยจะใครในซอยงามเหรอฮะ
อืม เรียกจะตีละ
ตำมาหลายยกแล้วเนาะ
อืมเอาละครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อย ยำกบกันกะ
ทานกันแดงดีขนาดเนาะอือ อือพอน่องมาเด้อ ปันน่องไก่เนี่ย
อืม
นี่กาเผาอะ นี่เป็นครั้งแรกของเชฟเป็ดนะเพราะว่า อันอย่างมันก็เงี้ยได้เนาะแล้วแต่วัตถุดิบ
ได้วัตถุดิบเนี่ยเขาก็พอจ่างอยู่
เพราะว่า สมุนไพรเครื่องปรุงเขาเหมือนกันนะมันก็
อืม
เชฟเป็ดทางไหนเอี้ยเอาสักเอาปลาไหลมาสักให้กันนี่ฮะ
ส่วนอะไรก็เนี่ยจางอยู่
เนาะ
เนี่ยได้ยังกัน
เชฟเป็ดมือฉมังนี่เป็นเชฟประจำช่องไปละ คิดถึงเชฟนี่กันนี่
อืม คิดถึงกันเนาะอาจารย์เนาะเป็นอาจารย์ เดี๋ยวนี้เป็นไปกรีดยางร่ำรวยมีเงินมีของละ
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยเลยมากรีดยางมอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวนี้มามอไซค์กับบอดี้กรีดแล้วก็กรุงเทพนะ เงียบเหงาเหลือเกิน
เป็นไงครับผมเชฟเป็ด
โอ้ไม่จัดดีละ
ไม่จะดีหรือว่าไม่ไหม้
อืม
หอมขนาดเนาะ
ไม่หมกอีละหมกหม้อแล้วครับ
เอ้าไผ่นี่ หันหน้ามาได้เนาะ สวัสดี พี่แก้วมารูนครับจากช่องแก้วมารูนฟิล์ม ยินดีต้อนรับสู่ ยี่สิบแยกเก้า TV นะครับ
ว้าว
ก็ยังไม่ได้ถามเขากินอะไรเลย
เอาละออกได้ครับ ไปล่างขัว
ล่างครับผม เดี๋ยวจะไปไปล่างกันเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์ แก้วมารุนฟิล์มกัน <laughs> ฮะแก้วมารุนฟิล์ม
อายเนี่ยอยากออกกล้อง
เดี๋ยวนี้เป็นไงบ้างครับช่องดูดีไหม ไม่คุยด้วยเอา โอ้กกละกกละกกละ โอ้มีดคมขนาดแต่
อืม ใส่หม้อแดงหม้อใหญ่เนี่ยบ่
เออหม้อใหญ่นะกะ สักสิบนาทีได้ก้าฮะ ว่ามัน จีนมันก็บะจีเหนียวนะ
มันมันมีความเหนียวเปื่อย จริงใส่หม้อแกงบ่ได้ก็ได้
ครับ สองตัวนี้กุ้มกินก้าฮะ
กุ้งกา
กินข้าวหลายๆเนาะ
อืม น้ำมันน่ะ
ไหนตัวไหน
นั่นหนึ่งเดียว
อ๋อมันมั้งนะ
อืม
กินได้ทุกอย่างแล้วมันก็กบนี่
อืม เปื่อยเนาะ
นี่แค่เผาไปได้เนาะ
อืม แล้วก็ใส่น้ำพริกครับ
เอาหมดอยู่ในนี้แล้ว โอ้น้ำพริกนี่ละเอียดขนาดเนาะ
อืม
ตำเหมือนเลยเนาะ
ใส่น้ำล้างโคกให้น้อยก่อน อืม
นี่จ้ะ
หกเจ็ดสิบ
มีแต่เออ เอาจะใครเอาพักใส่อย่างใส่ก่อน
อืมใส่ไว้ใส่ตอนทุก
อ๋อโอเค นี่ก็พร้อมพร้อมขึ้นเตาแล้วกันนี่
ขึ้นเลยครับได้แล้วครับบ่อคั่วอันนี้นะ
เนาะ
ก็เปื่อยละ
ปิดฝาเลยเนาะ
อืม ก้อยอันนี้มันอยู่นี่ออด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 อยู่นี่ มันจะบ่ใจไฟแห้งนะครับมันจะใจไฟอ่อน เพราะว่า
ไม่กลัวมันจะไหม้เนาะ
อืมกบมัน เปื่อยละ นะครับมาแล้วครับออดแอดออดแอดนิดๆหน่อยๆแล้วครับ
เอาฝามาปิดเนาะเดี๋ยวรอให้มัน ให้ห่อนหน่อยกันหรือว่าปิดได้เลย
ปิดได้เลยก็ได้
โอเค
เพราะว่าตอนนี้ก็มาแล้วครับฮอตแอดฮอตแอดแล้วครับ ใจไฟอ่อนใจไฟอ่อนเนี่ย
เป็นไงปิดมาได้กะ
ปิดได้กะ
อ๋อ ฝาหม้อนี่เอาตากแดดลาไว้หน่อย
นะครับ
ไปรอแห่งประมาณสัก
ชิม
สิบนาทีเนาะ
ชิมทีครับบอกเหมือนครับ
สิบนาทีก็ได้กินแล้วเนาะ
อืม
โอเค เป็นไงแล้วครับผมเชฟเป็ด
ได้เวลาแล้วครับ แล้วล่ะ
อันนี้ซอยพักท่าเนาะ
อืม จะห้องว่าจะได้ดิแกงคั่วไอ้บอก
แกงคั่ว
จะว่าแกงคั่วเขาก็บ่ได้คั่วเนาะ
อืม
แต่มันอบกบเนาะบ้านเป็นห้องอบกบ
อบอีกอะ
อืม
อบอีกเอาเอาอบอีกอีก
บ่หัวห้องอย่างบ่หัว
กบอบสมุนไพรอีบ่ ได้เหรอ
เดี๋ยวเขาว่าอบกบซะว่าบ่ใส่ปี๊บนะหมอเดี๋ยวจะมาพิษกันนะหมอ
อบ จะต้มก็บ่ได้อะ
อืม
ใส่น้ำหน่อยเดียว
เปิดห้องแกงอ๊อก ถ้าจะว่าย่านน้องแกง
อบ อบกบวะ
อืมก็แกงก็เป็นแกงอ๊อกนะเพราะว่ามันมีน้ำหนัก มันก็
น่าจะแม่นแล้วก็
สู้กันเปิดควันกับบ่ออกแก้งน่ะ โอ้ มาได้หน้าใหม่มาได้รู้ดิ
หน้าไม่ก็ดีกะ
โอ้นี่รอขูดออกจากนักแล้ว เป็นการให้นี่ครับ เดี๋ยวก่อนเนาะ รอล้มเอาเครื่องก่อน
หัวใจรอผมหน่อย
Two hours later.
โอ้เลิกงามยามดีแล้วครับเปิดผา อ๋อพอตรงไหนก่อนเนาะ
เป็นยังไง
หอม
ได้แล้วได้แล้ว อีกอ่ะอีกอ่ะอีกอ่ะ
สูตรเนี่ยเลยมันจะว่ามา
น้ำไหลอะละเนาะ
อืมเอาละครับ
จิ้มรสชาติก่อนบ่
แต่บไดจิ้มจ้ะนะ
เออ
พูดถึงว่านะ
หอมขนาดนะ
แต่ความหอมเราไว้มันละ โอ้ล้ำขนาดเราจะกัน
ยังไง
จางหน่อย
ได้ยังน้ำปลา
แต่น้ำปลาน้ำปลาน้ำปลากันเนาะ
โอ้ ห้องจื่อเมนูอ่ะอย่างนี้นี่ ห้องบะทูบเลยเนี่ย
กบตุ๋น
<laughs> หมดตุนนะกะ สาวสิบห้านาทีเนี่ยเดี๋ยว
เออแต่ไปว่าเด้อมันเปื่อยนะ
ถ้ายำกบกับบ่พิษนะ
อืมเราต้องใส่พริกมาแค่นก่อนนี่เราบ่ได้ใส่พริกมาแค่นเนาะ
อ๋อ
แกงกบบ่ได้กันแล้วกันนะ
แกงกบอี
อืม
<laughs>
อบกบแต่ว่าน้ำมันหนักหน่อย
อบกบเนาะ
อืม อ๋อ แกงคั่ว
เอาสักอย่างเอาสักอย่างครับเชฟเชฟขอจื่อจื่อเดี๋ยวได้ก่อนครับเดี๋ยวตั้งจื่อคลิปบ่ถูก
ว่าสูตรมันบ่ซ้ำไงจำสูตรบ่ได้ไงก็บอกแล้ว
อ๋อสโลแกนสโลแกนอะไรครับ
สโลแกนเขา อร่อยบ่ซ้ำเพราะว่าจำสูตรบ่ได้ไง เขาก็เลยจำชื่อมันว่าหมูหัวชื่อหยังเนาะ
อ่ะได้ล่ะ
แต่บ้านนะปบ้านห้องอบ คือมันดีดปุ๊บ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 อีแน่
อ๋อ
แต่อันนี้เขาใส่น้ำหลายน้อย
อืม
นี่หลายโอ้ยฮีตักหรอบ่อัน
ตักเลยตักใส่ถ้วยเลย
แต่ว่าความหอมเนี่ยเราสุดยอดเนอะ นี่ครับมาแล้วครับถ้วยประจำตำแหน่ง อืม้
โอ
หน้าตาสีสันจะได้หนา
สวยงามเนาะ
อืม สวยงามสวยงาม
เหมือนแกงเนี่ยน้ำนักอยู่นะ
ก็เป็นแกงเนาะต้องห้องแกงเนาะ ก็น้ำไหล แกงยังอ่ะแกงกบ
แกงกบกับบัดได้
ก็บ่ได้จะได้ก็มีกบเนาะ
โอเค
เออ
แกงกบ
เออ
เอี่ย
เมนูนี่คือเมนูแกงกบครับอีไปว่าอี แกงกบลวง
แกงกบ
แกงกบลวงครับ
ล่วงนี่คืออะไร
ลวงคือบัดใส่อย่างไงมีกับกบอย่างเดียวไง
อ๋อ
แกงกบลวงครับถ้าใส่ผักกาดกับแกงกบใส่ผักกาด
อืม
นี่แกงกบลวงครับ
ตามนั้นนะเชฟเป็ดว่าได้กับวันนั้น ไปสำเร็จเสร็จสมบูรณ์สำหรับเมนูนี่
แต่ว่าล้ำแน่นอนครับ การันตีเลยครับว่าล้ำแน่นอน
เดี๋ยวเชฟเป็ดฝากช่องครับผมเดี๋ยวเราจะไปละไปกินข้าวดีกว่า
เดี๋ยวจิ้มก่อน
เอาจิ้มก่อนนะ
จิ้มครับ
บ่ฝากนะ
จี้มันล้ำขนาดนั้น มองตัวนี้มาไม่เห็นแล้วครับ มองอันนี้ต้องไปซื้อกี่คนเดียวละ
เออ ฝากช่องครับแล้วก็อู้สโลแกนด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ครับผมอู้สโลแกนสักกำนะ
ยังก็ อย่างพูดสักอย่างเนี่ย สูตรบ่ซ้ำจำสูตรบ่ได้เดี๋ยวก่อนไปท่องก่อนวันหน้าจะมาบอก
จื่อยังจำมาได้เลยเลย
เดี๋ยวหน้าจะมาบอกครับ
โอเคครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ